แล้วกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เราอยู่ช่องแบ็คเลเซอร์เราวันนี้เรามากับใคร เฮ้ยตอบหน่อย
แบ็คเลเซอร์
ไม่คุณชื่ออะไร
ชื่อแบล็คเลเซอร์
อันนี้ตัวปลอม ผมตัวจริง เออโดนอะไรนี่
เอ้ยนายฉันอันดับที่สองแล้วนะ
อุ้ยฉันที่สามจ้า ตายแล้ว I just wanna be you แม่เบอรี่
เอาเข้า มา นายมาดักหลังฉันนะ เอาทำไมคิวฉันไม่เพิ่มเอา
อะไรนี่ เกิดอะไรขึ้น นี่ที่นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศสกิบิดี้ ฉันยังงงกับสกอร์ฉันเลยว่าจะที่สองหรือที่สามกันแน่เนี่ย
เข้าไม่ได้ที ฉันเข้าไปนอมได้เอาฉันอันดับหนึ่ง
โอ้ย เอา
มีคนหนึ่งออก
ฉันอันดับสองได้ไง ยังบอกว่าได้ไงตัวเองอันดับสองได้ไงได้ไงได้ไงตลอดเพื่ออะไรต้องพูดว่าได้ไงตลอด
ใคร
มันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงทำไมต้องพูดว่าได้ไงทำไมต้องพูดว่าได้ไง สวัสดีคุณสากีเวนอม เอ๊ะเวนอมอยู่เดียวกัน
คนเดียวนะ
สวัสดีคุณเบลเบซี พี่ไม่เห็นนายแวบๆว่าแล้ว
มาดักหลังนายนี่แหละ
อ่ะสมน้ำหน้า เก็บ มานี่เลย เม่น เจ้าเม่นมาม่าอุ้ยโดนมาม่ายาบุซีค่ะ
อยากลองใช้ปืนลายเวนอมอะ ลายเหมือนเวนอม
เวนอน
ไม่ใช่เว ทำไมเวนอมเก่งแต่ว่าคิวน้อยกว่าเรา
จริง โอ้ยยิงมั่ว ยิงมั่วซั่วสัวโอ้ยโดนไอรอนแมนค่ะ
นะ
ไอรอนแมนมาได้ไงถามก่อนสตรอเบอรี่สตอยังไม่ตายอีกเอาโดนอะไรนี่
คิวมาอีกหนึ่ง
จูโด กำลังพูดโยดาวแล้วก็ยิงนายด้วยแต่ ก็มีคนมาเขาตาซองไม่ไหว ไหวแค่เธอถ้ารักฉันนั้น เอาโดนอะไรนี่ สบายสบายสบายอยู่กันสบายสี่ห้าคนสบาย โอ้ยโดดไหนคะ แบนเรือ38แต่ยังเล่นอยู่ ใครชื่อเบรอโอ้เวนอมสวัสดีเวนอมสีโชคสวัสดีโอ้ยติดติดติด ติด ติดติด นายอยู่ไหนจ๊ะนางสาวน่ารักของพี่ ตอนนี้สวัสดีโอ้ โดนโซนิกค่ะ ตอนนี้จะบ้าเพราะปวดหลัง
คนละคนอีกแล้ว
พุทท่อ เป็นเซราโนสก็นาฬิกาจะพัง สักตัง
ฉันจะบอก
ไม่มี มีแต่ดีก็พอ สกอร์อยู่ที่2แต่เพื่อนอยู่ที่1สอนเพื่อนเล่น วันต่อมา เพื่อนต้องสอนฉัน ค้าวันค้างคาว ค้างคาว ฮะ
ไปซื้อของแป๊บเดียวคิวเวนอมก็ยังไปโคตรเลย
โกเบต้าโดด
ไปดูคิวเวนอม
ฮะ
ดูคิวเวนอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสกอร์เวนอมสกอร์เวนอมฉันจะเอามันให้มาให้ได้ฉันจะครองโลก มานี่ใครที่อยู่ใกล้ๆออกล่าออกล่าตามเมื่อกี้โดนเลย หวัดดีน้อง น้อง
เวนอมฆ่าฉันดิ
ฉันฆ่าเวนอม
ฮะฆ่าได้ไง
อยากเล่น
ฆ่าเวนอม
หวัดดีโอ้ย หวัดดีเดี๋ยวตายซะก่อนเพิ่งเกิดจะโดนคุมกำเนิด เหมือนคำที่ฉันบอกแล้วในอังกฤษ
ซี่
เป๊ปซี่เป็นเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่กกุกกี้กี้ วิกกี้กินก้ากุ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 ก้า ก้ากุกุก้า
ฉันลงโทษทุกรอบเลย
เวอร์ นึกว่าผ่านไปนาน อะ วันนี้คุณหัวรถคุณบุษบาจะฆ่าฉัน บุษบาจะฆ่าฉัน อ้าว โดนในโมตัดสาย ตายแล้ว หวัดดีเจ้าน้องสาวของพี่โอ้ยโดนตี้กระตือตี้เลย โอ้กระโดดดิ
ก็จริง
โอ้ยเถอะเนาะต่อไปอยู่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไอรอนแมนจ้ะมานี่ก่อน ฮะ โอ๊ย ผู้จัดการกันจะจ่าย อ๋อ นี่คือชีวิตฉัน นี่คือบาเล่ที่ยิงฉันอยู่ แต่ บาเล่ บาเล่ชื่อจริงๆเขาชื่อบาเลริน่าคาปูชิน่า บาเล บาเลริน่าคาปูชิน่า มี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  อีอีดี จบไปฮะ เมื่อกี้เห็นไหม ตกจับได้ไหม โอ้ยตกใจหมด โอ้ย โอ้ไป เงียบ สวัสดีครับ อุตส่าห์บุกฐานแดง ไม่มีเดินไม่มีแรงด้วยนะ มานี่ บูบีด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 ี บาเลริน่าคาปูชิน่ามีมีมี โกไดโย สกีดีโด ใคร เป็นคน แย่งไอ้นี่ฉัน มานี่ฉันจะฆ่าให้เละ นี่หน้าใหญ่ เด้ด้วยโดนฆ่าแล้ว หน้าเฟซคือไม่ขยับ โอ้ อ้ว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 กะอูกะโอ้โห ดูหน้ามัน โซนิก อูกะอูกะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ขอแมปอื่นได้ไหมจ้าขอแมปอื่นได้ไหมจ้าคุณโซนิกอ่ะแล้วคุณโซนิกอยู่ไหนอ่ะ มาแล้วคุณโซนิกดิฉันไป อีกว่าทำไมร้านขายด้วย ว่า รับทราบครับคินบ็อก อันนั้นมันชื่อแก๊ง ใจเย็นหนุ่มชื่อแก๊ง เออ สูงกว่าของเราอีก ต้นกระบองเพชร สูสีกันมากแต่เราชนะเฮมั้ง โอ้โห โอ้ ปีนทำไมเพื่อน นี่ก็ปีน นี่ก็ดูโอ้ใหญ่เป็น สวัสดีครับ อะไรอีก น้องร้องไห้นะสงสาร ถ้าเกิดมีของดีขายจะดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัล หวยลำดับที่หนึ่ง คุณบอกว่า ตอนออกไปอ่ะ มีโคโค่ขาย cocoa seed pepper mushroom แล้วก็องุ่นอ่ะ กินดู ดูอะไร ไม่ดู เพราะใช่มีต้นทุเรียนอยู่แล้วจ้ะ นี่ไงจ้ะต้นทุเรียนฉัน อุ้ยเก็บได้แล้ว เก็บดอกได้แล้ว อะชึบ หัวมึง เล็กจิ๋วดิ๋ว ปีนขึ้นมาได้ไงถามก่อน โอ้ยเจ็บหัว ไอตรงนั้นจะขึ้นไปเอายังไง โฟเซนของฉัน ความหวังหมู่บ้าน ตัวนี้แหละ โฟเซนฉันอยู่ไหน โฟเซน ฮัลโหล โอ๊ย สวัสดีครับคุณนาย มันต้องปีน มาแต่ไกล มันต้องปีนยังไงให้มันได้องศาไงนี้ คิดออกแล้ว โฟเซนฉัน เอาโฟเซน โฟเซนมาแมป ได้แล้วโฟเซน เก็บไว้ถูกใจ ต้นขายเขาจะไม่รับขาย คอยดูนะ โฟเซนจะอยู่ เอาล่ะนี่คือโฟเซนคุณลุงครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ ราคาเท่าไหร่ครับคุณลุง เพื่อ ทำเพื่อ